กินน้ำหวาน กินน้ำส้ม ดื่ม อืม ขี้แตกกินเจ๊อับ ใส่น้ำแข็ง อืมอร่อยมากกินโค้ก ใส่น้ำแข็ง อืมอายุวันโนสุขังพลังกินกาแฟนม
No, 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 no.
ดื่ม อืมชื่นใจดื่มน้ำชา
Okay. Nope.
อืมชานมก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยกินน้ำ กินข้าว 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 กินข้าว
กินผลไม้ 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 กินผลไม้
อืมอร่อยมาก
กินผลไม้ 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 กินผลไม้